อย
สวัสดีครับยอดเพชรเอกกระเป๋าดิงกี้ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บูมเด็กเซียนครับ
ก็ที่เดิมที่นนท์มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้างตอนนี้
ก็ พี่ๆเพื่อนๆในค่าย
อ่า ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
สิบห้า
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกับสายลม เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเนาะศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็เดินครับ
วันนี้มาเจอเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามเกมครับ
อ่า มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเวทีเอาล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เลี้ยงผา
เปมั้ง
แพ้น้องครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสามครับ
อ๋อเวทมวยรอบนี่เหมือนกันใช่ไหมวันนี้ก็ร้อยสามเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
จุดสี่ครับ
อ้าวผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะด้วย พร้อมเข้ารอบด้วย คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ก็สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
แปดสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
หนองบัวลำภูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากตามเป็นกำลังใจด้วยครับก็เที่ยงนี้เต็มที่แน่นอนครับ
คู่แรกเลยนะ โชคดีครับ